วันนี้พบกับช่องพอเตอร์ SENGHOOM นะคะ วันนี้เรามาไล่ชนผักกันนะคะ ยึดยังตัวเลยวะน้องมันก็มา อะไรมาเนี่ย
ไปขายขี่ม้า
ใครที่มาแล้วนี่
ใส่ปลา
มานี่กับใครที่มาเนี่ยมันเรียกว่าปลาแทงกัน ป้าไม่จะขายหีปันมาเออถ้ามันก็ขายนี่มึงด้วยนี่
ใส่ว่าปลา
ใจเออทำมากี่หูมาเนี่ย มันจำจำนี่
ได้เกินกำหรอ เริ่มไหม
ที่แบบลมไปจุ
เริ่มเนาะ อีปานนั่นหรอก